คนวันอาทิตย์มาค่ะมาดูดวงกัน คนวันอาทิตย์ความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์นะจะเป็นยังไงบ้างคนเกิดวันอาทิตย์นะคะความรัก ประจำเดือนกุมภาพันธ์คนวันอาทิตย์ ความรักทุกสถานะโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่วันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้างเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มาค่ะสองไม้ เด็กถือไม้ เก้าถ้วยมีความสุขอยู่นะลันลาอยู่10ดาบมีหลายวันเหมือนกันนะที่ขึ้นไพ่10ดาบ อ่ะมา6เหรียญอ่ะมาคนโสดก็อยากจะแนะนำว่าให้โสดไปก่อนนะคนวันอาทิตย์ถึงแม้ว่าคุณจะโสดสนิทก็ต้องบอกว่า ความสัมพันธ์ที่เข้ามามันอาจจะมีความเหมือนแบบไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่คือเขาอาจจะ มันมีความไม่ลงตัวในความสัมพันธ์นี้เนอะคนที่เข้ามาก็อาจจะลันลาคุณอาจจะต้องการคนจริงใจแต่เขาลันลาหรือคุณไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วแล้วเข้ามาเตาะคุณหรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ถูกเอาเปรียบเป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็คิดว่าทำใจสบายๆค่ะดูไปนานๆถ้าตอนนี้เราโสดอยู่เรายังไม่มีใครทั้งสิ้นก็คิดว่าทำงานหาเงินดีที่สุดเนาะมันมีโปรเจกต์ใหม่มีงานใหม่มีกิจกรรมอะไรที่คุณสนใจอยากทำลันลากับเพื่อนฝูงสังคมไปก่อนอันนี้ดีที่สุดนะป้าคิดว่าดีแล้วถ้าเกิดเราไปเจอใครเข้ามาก็ดูไปนานๆว่าเขาจริงใจไหมหรือเขาแค่มาเตาะมาแอลมาหยอดเฉยๆบางทีมันเป็น passion เนอะมันเป็นความแบบเพิ่งรู้จักกันแล้วเราก็ดันคิดว่ามันจะต้องดีแน่เลยนู่นนี่นั่นปรากฏว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เฮ้ยเขาก็ไม่ได้ชอบเราขนาดนั้นแต่เราดันคิดเองเออเองไปแล้วก็เป็นไม่ได้ก็อย่ารีบค่อยเป็นค่อยไปนะไม่งั้นคุณจะผิดหวังเสียใจอย่างรวดเร็วเหมือนกันอันนี้คือคนโสดถ้าโสดสนิทไปทำกิจกรรมทำงานหาเงินใช้ชีวิตอะไรไปเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณมีอะไรต้องทำเยอะแล้วคุณก็เลยอาจจะได้เจอผู้คนแล้วก็มีคนเข้ามาพูดคุยสานสัมพันธ์กับคุณก็ได้แต่ว่าดูไปอย่าเพิ่งรีบนะคนโสดดูไปก่อนอย่าเพิ่งรีบแต่บางคนก็จะเป็นคนโสดในเชิงที่เพิ่งจบความสัมพันธ์มาเนาะเพราะว่ามีไพ่10ดาบนะแบบผิดหวังเสียใจบางคนแบบไปแอบชอบเขาหรือเป็นคนคุยหรือเป็นแฟนแล้วไปจับได้ว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้แล้วหรือใดๆหรือไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วแล้วมาคุยกับเรา รักไปแล้วแต่ว่า แบบไม่ได้แล้วผิดหวังอกหักแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าเราไปชอบเขาแต่เขาไม่ชอบเราได้หมดมันมีความผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้หรือเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็ได้ คุณก็อาจจะยังรอคอยเขาอยู่นะรอคอยว่าจะเอายังไงดีจะกลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์กันไหม ก็ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะมีโอกาสกลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์กัน แต่ว่ากลับมามันก็ยังไม่พอดีอยู่ดีนึกออกปะมันก็จะเป็นการกลับมาเตาะมาคุยมาแอลแต่ว่ามันก็จะยังไม่ได้สามารถพัฒนาอะไรไปไหนได้ ซึ่งถ้าเกิดตอนนั้นที่คุณรู้แล้วมันเจ็บปวดเสียใจคุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเพราะอะไรที่มันพัฒนาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดถึงแม้จะพัฒนาไม่ได้ แต่ก็ยังทำใจเลิกคุยเลยไม่ได้ มีโอกาสไหมที่จะได้กลับมาพูดคุยกัน มีโอกาส ไม่ว่าคุณจะไปง้อเขาหรือเขามาง้อคุณนะ มีโอกาสก็จะยังได้พูดคุยกัน แต่ปัญหาเดิมๆที่ยังอยู่ที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ ไม่ว่าเขาจะคุยกับคุณเล่นๆ เขาคุยหลายคน เขามีแฟนแล้ว หรือเขายังไม่ได้จริงจังกับความสัมพันธ์ เป็นไปได้หมดที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจอะเนาะ แต่ว่านั่นแหละ มันก็จะยังคงได้กลับมาพูดคุยกันได้ ถ้ามันมีการง้อกัน แต่ถ้าเกิดคนไหนบอกว่าไม่เอาแล้ว ถ้าผิดหวังเสียใจมาก็จริง แต่ถ้ากลับมาง้อหรืออะไร ฉันไม่เอาแล้วจ้ะ ฉันแบบเดินหน้าไปหาคนใหม่ดีกว่า คุณก็อยู่ในช่วงของการที่ กลับไปหาอะไรทำของตัวเอง อย่าเพิ่งรีบมีความรัก คุณก็ไปหากิจกรรมอะไรทำไปโฟกัสกับเพื่อนฝูงสังคมอะไรแบบนี้ดีกว่า ซึ่งเปิ้ลก็มองว่ามันก็อาจจะมีคนเข้ามา แต่คุณก็อาจจะไม่ได้พร้อมพัฒนาอะไรกับเขาหรอกนะ คุณก็คบเป็นเพื่อนไปก่อนแบบนี้ได้นะ อันนี้คือคนโสดที่เป็นคนวันอาทิตย์ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกัน อาจจะเป็นเดทออนไลน์รักออนไลน์แบบนี้ก็ได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น ถ้าคุณบอกว่าคุณคุยกันมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้จักอะไรกันมากพอ ถามตัวเองแบบจากใจจริงนะว่าเราก็อาจจะยังไม่ได้รู้จักนิสัยใจคอ ยังไม่ได้มาเจอกันตัวเป็นๆ หรือบางคนก็เจอกันแค่ครั้งสองครั้ง มันยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะ มันคือยังใหม่สดมากๆนะ คนคุยนะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งรีบ บางทีเราเร่งรีบในความสัมพันธ์ คิดว่าความสัมพันธ์มันต้องพัฒนา 1 2 3 4 คุณก็จะผิดหวังเสียใจ เพราะว่ามันยังไม่ได้ไปถึงขั้นไหนอะคนคุยมันยังคงไปเรื่อยๆนะ มันยังไม่ได้เห็นความชัดเจน เราอาจจะไปเจอคนลันลาก็ได้ คนลันลาไม่ได้แปลว่าต้องเจ้าชู้นะ แต่อาจจะยังไม่ได้พร้อมจะสานสัมพันธ์จริงๆ ก็อยากคุยไปเรื่อยๆก่อน แต่เราอาจจะรู้สึกแบบทำไมอ่ะคุยกันมาตั้งนานแล้วทำไมเธอไม่เห็นความชัดเจนหรือไม่เห็นว่าจะทำอะไรให้เรารู้สึกว่ามันสามารถจับต้องได้หรือชัดเจนได้ก็เป็นไม่ได้ มันดูเลื่อนลอย ก็เป็นไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นคนคุยถามว่า อยู่ที่คุณ ถ้าถามว่าคุณยังคุยกับเขาได้ไหมคุณคุยได้ แต่ว่าคุณต้องปล่อยวาง อย่าเพิ่งไปจริงจังเยอะแบบปล่อยแบบคุยสบายๆไปก่อน ยังไม่ต้องเร่งรีบ เพราะว่าเรายังไม่รู้จักเขาดีพอ ค่อยๆเรียนรู้ไปก่อน เพราะจากไพ่ปะเนี่ยไพ่เด็กมันคือการที่คุณยังไม่ได้รู้จักเขาดีพอนะ ยังเป็นช่วงของการมี passion ยังคุยสนุกสนุกอยู่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจริงจัง คุณจะเครียด เพราะว่า มันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง มันยังไม่ไปคืบหน้าถึงไหนเลยคุณจะรู้สึกว่าทำไมฉันเหมือนฉันรักเขามากกว่าเขารักฉัน เขาเอาเปรียบเราหรือเปล่า หรือเราเป็นคนแบบแชทหนักขวาอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ทั้งหมด มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่าเทียมกันเท่าไหร่นะ ถามว่าไปต่อได้ไหม ได้ แต่คุณต้องทำใจสบายๆ flirt flirt playful สนุกสนุก ยังไม่ก็เป็นคนคุยก็ได้ ยังไม่ได้จริงจัง แบบนี้คุณจะไม่ทุกข์นะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณคาดหวังปุ๊บมันจะทุกข์ทันที นะคะ อันนี้สำหรับคนคุยนะ ถ้าคุยมานานแล้วก็ลองดูดีๆ แล้วกันว่าคุณจะไปต่อไหม ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ละ คุณอยากจะตัดจบ มันคือสิทธิ์ของคุณ เพราะว่าไพ่10ดาบเนี่ยเป็นตัวคุณเอง แต่เท่าที่เปิ้ลเห็นนะคือคุณยังอยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ได้พอดีขนาดนั้น ฉันอาจจะรักเธอมากกว่าเธอรักฉัน ฉันก็ยังอยากจะไปต่อ ก็ไปต่อได้ มันก็จะไปเรื่อยๆค่ะ มันอาจจะยังไม่ได้สามารถ ก้าวข้ามความเป็นคนคุยไปเป็นแฟนนะแต่มันก็ยังคุยกันอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณดันรู้ว่าคนที่คุณคุยอยู่เป็นคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วอะ มันก็ชัดเจนประมาณนึงเหมือนกันนะว่ามันก็จะเป็นได้แค่คนคุย หรือว่าเป็นคนที่แบบคุยเอาสนุกยังไม่สามารถจริงจังได้ หรือคุณก็อาจจะต้องเป็นคน ที่ถูกเอาเปรียบอะเนาะคืออาจจะเป็น คนที่เป็นบ้านเล็ก คนที่แบบเป็นกิ๊กหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าเขาก็คงไม่ได้เลิกกับแฟนเขา อันนี้ก็ต้องขอพูดตรงๆ หรือถ้าเกิดฝั่งเราเป็นคนที่มีแฟน แล้วเราไปต้อกับอีกคนหนึ่งเนอะเป็นตัวเราเองที่เป็นนะ ก็ต้องบอกว่าคุณก็ยังอยากคุยกับเขา แต่ถามว่าคุณเสียใจไหม คุณรู้สึกผิดไหมก็รู้สึก แต่ก็ยังอยากคุยอยู่ดีอ่ะมันก็จะเป็นความสัมพันธ์คาราคาซังสามเศร้า เหมือนคุณไปเอาเปรียบเขา แต่คุณก็ยังเขาเลยนะ ยังไม่สามารถ ตัดกิเลสของตัวเองได้อะประมาณนี้ อันนี้สำหรับคนที่คุณมีแฟนแต่คุณดันไปต้อกับอีกคนนึงนะอะก็จะเป็นแบบนี้ได้ ส่วนคนมีคู่มีแฟนแล้วก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหนักนิดเบาหน่อย มันก็เหมือนลิ้นกับฟันทั่วไป เปิ้ลมองว่าคนมีคู่ที่เป็นคนวันอาทิตย์อะ มันก็จะมีเรื่องของการลิ้นกับฟันบ้าง ซึ่งเป็นปกติเนอะถ้าเราไม่เอามาใส่ใจจนเกินไปให้อภัยกันคุณจะโอเคนะบางทีมันก็จะมีเรื่องของความแบบ ไม่ได้ดั่งใจแล้วมันก็เก็บมาทุกข์อะเนาะมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ไปโฟกัสเรื่องอื่นก็ได้ คือบางทีถ้าเรารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันดู แบบเนิบนาบหรือดูไม่ค่อยได้ดั่งใจอ่ะคุณก็ปล่อยวางซะคุณก็ไปจัดการเรื่องอื่นเป็นเรื่องทำกิจกรรมของตัวเองไปดูแลลูกไปมีความสุขกับตัวเองไปหาอะไรกินอร่อยอะไรแบบเนี้ย ก็ได้นะแต่โดยรวมความสัมพันธ์ถามว่ามันยังไปต่อได้ไหมได้ถ้าคุณยังอยากคบกับคนคนนี้คุณไม่ได้อยากเลิกก็หนักนิดเบาหน่อยมันก็ยังไปต่อได้มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของความสัมพันธ์เนอะที่มันก็ต้องมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างถ้ามันไม่เหลือบากว่าแรงจนเกินไปและคุณยังอยากให้ครอบครัวเป็นครอบครัวคุณก็ไปต่อได้นะก็ต้องปล่อยวาง อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจบ้างคุณก็ต้องหลับตาข้างหนึ่งไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะโอเคความสัมพันธ์ก็จะยังไปต่อได้อย่างมีความสุขนะมันอาจจะไม่ได้สุข 100% นะเพราะมันก็ต้องมีความทุกข์ปะปนเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะโอเคถ้าคุณมีลูกคุณก็ไปโฟกัสลูกคุณมีงานคุณมีเพื่อนคุณมีเรื่องเงินนู่นนี่คุณก็ไปจัดการซะไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องความรักมากก็ได้เพราะว่าบางทีมันก็ทำให้คุณทุกข์นะแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยวางเรื่องปัญหาต่างๆได้คุณกลับมาสานสัมพันธ์การไปท่องไปเที่ยวไปหากิจกรรมทำอะไรด้วยกันคุณก็จะกลับมา spark joy ได้นะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันแล้วก็ไปต่อได้คือเปิ้ลรู้สึกว่ายังอยากให้โอกาสกันและกันอยู่นะคนที่เป็นคนวันอาทิตย์แล้วก็มีคู่นะ ไม่ได้ดูว่าแบบรุนแรงมากแต่ว่าอยู่ที่เรา ว่าเราจะทำใจได้มากน้อยแค่ไหนปล่อยวางได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะนี่คือคนมีคู่สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ Romance Angel ให้นะพลังงานความรักเดือนกุมภาพันธ์ให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคนวันอาทิตย์ความรักเป็นยังไงเอ่ยพลังงานในเดือนกุมภาพันธ์คนวันอาทิตย์ Wedding ใครที่แต่งงานอยู่แล้วอย่างที่บอกมันหนักนิดเบาหน่อยแหละมันก็ยังอยากไปต่อแหละมันก็ประคับประคองบางคนเหมือนเรารู้สึกว่า ก็อยู่ไปเพราะหน้าที่แต่ถามว่ามันมีข้อดีไหมคือถ้าเรา มองหาข้อดีของกันและกันคุณจะอยู่ได้มีความสุขถ้าเกิดเราไม่ไปจับผิดหรือไปมองในข้อเสียอย่างเดียวนะอย่างที่บอกหนักนิดเบาหน่อยนะให้โอกาสซึ่งกันและกันความรักคุณก็ยังมั่นคงอยู่นั่นเองอยากให้ความสัมพันธ์กลับมาแช่มชื่นก็อาจจะต้องหาอะไรทำด้วยกันเนอะไพ่เด็กถือไม้คือเป็นไพ่ของการไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆสร้างสีสันคุณก็จะกลับมารักกันแช่มชื่นได้นะส่วนใครที่เป็นคนคุยอย่าเพิ่งคาดหวังจริงจังขนาดนี้ค่อยเป็นค่อยไปถ้าความสัมพันธ์มันยังไปต่อได้มันก็มีโอกาสที่มันจะพัฒนาเป็นแบบนี้ได้ในอนาคตไม่ต้องรีบคนโสดคุณก็อาจจะรอคอยคนแบบนี้นะคนที่คุณอยากจะแต่งงานด้วยก็ดูดีๆถ้าคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ก็เป็นไปได้นะก็ทำใจเพราะว่าบอกเลยถ้าคนคุยหรือคนโสดแล้วไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วเขาไม่เลิกกับแฟนเขาเราก็อาจจะต้องบอกตัวเองว่าตัดใจเป็นพวกเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรว่าไปแล้วก็เดินหน้ากับตัวเองไปเจอคนที่คู่ควรที่จะเป็นคู่ของคุณได้จริงๆมากกว่านะแต่ถ้าเกิดคนคุยหรือคนใหม่ที่เข้ามาหมายถึงเป็นคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วเราเช็คดูแล้วว่าเขาโสดนู่นนี่มันมีโอกาสที่คนคนนี้คุณจะได้สานสัมพันธ์ไปจนถึงจุดที่แต่งงานแต่ว่าอย่ารีบเพราะว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะสบายๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะบอกตัวมันเองเวลามันจะบอกเองว่าเมื่อไหร่มันถึงเวลาสุกงอมันถึงเวลาและที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์กันเพิ่มขึ้นนะคะ